ก็มาต่อกันที่ EP 5 เลยนะครับ กลับมาแล้ว บั้งใหญ่กว่าเก่าบั้งนี่ ใช้ไรกว่าเดิม ไม่ต้องถาม ขึ้นบ่บุ ถ้าเบิ่งเอา มือแฮงอยู่เนาะ จะบ่ขึ้นอยู่บ่
นะครับ
เนี่ย ช่างจวนกำลังเดาฮ้านอยู่ กำลังเก็บฮ้าน กับช่างเอิร์ธ ช่างจวน
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดตั้งปึ๊บ เอียงบ่ หรือตรงเลย ตรงๆ เอียงละ
ก็ประมาณตรงๆ เอียงๆ ก็ว่ากันไป บรรยากาศอยู่นาตอนแลงในป่ายาง ยุงก็หลายๆ คือเก่าล่ะ มื้อนี้มากับเซียงม่อนครับ เซียงม่อน คิดม่อนนะครับ กำลังหาตัดไม้เอาไปเฮ็ดฮ้านมันอยู่ นี่ก็โพนปลวก
ใช่ ยังเอาโพน
<laughs> นี่ก็ต้นบักเงาะ บักเงาะบ่ทันได้เกิดดอก
ไฟเกิดแล้ว ไฟตำเอาเด้อพี่น้อง
บั้งไฟตำเอา เบิ่งบั้งไฟแหน่ พุ้น บั้งบักใหญ่ โห เวอร์เกิน บักใหญ่
แลงฝนตกแฮงแท้ล่ะ แลง
แลงนี่ล่ะ ตกอีกแน่ EP 4 ที่เฮาจุดไป ตกเลยครับ พายุกระโชก
สูงกว่าอยู่ สูงกว่าหลาย
แรงมาก ประมาณนั้น ปลาบอน ปลาบอน
ฮ้านสูงกว่า เดี๋ยว เออ ไฟสูงกว่าฮ้าน
ในป่ายาง
ไปเลยครับ มื้อนี้มีบั้งเดียว จุดแค่เดียวแล้วโลด งานมันหลายบั้งเด้อ
หลายบั้ง สองบั้งบ่
สองบั้ง บั้งเดียวแต่บั้งไฟล้านเด้อมื้อนี้
มื้อนี้บั้งไฟล้านเด้อ ไฟล้าน บั้งไฟล้าน
แต่เบิ่งมันจะขึ้นดอก
อาจนมือแตกครับมื้อนี้ อาจนมือแตก
อาจนมือแตก
มือด้าน
สู้บ่ สู้บ่อยู่
อยู่บ่ขึ้นให้จะขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอยู่ บ่ต้องห่วง มือแฮงอยู่เนาะ
ได้ละบาด เออ
ได้อยู่
นี่นะ
เคลียร์เฮา ทาง
จัดฮ้าน
แนวของแนวขึ้น
เฮาก็สิไปตั้งฮ้านประมาณทางพุ้นเนาะครับ ทางพุ้นล่ะ ทางมีเมฆพุ้นล่ะ ทางพุ้น
นี่ละแนวอิงไฟครับ
แนวอิงบั้งไฟ
ผมว่ามันจะรับได้ผมว่านะ
อิงไม่เดียวแล้วนะ
กำลัง
ได้เคลียร์ใหม่
ย่างไป นี่มีสะพานนะครับ นี่สะพาน
เอาไปของครับ เคลียร์ เคลียร์ยังบ่ซื้อมัน
เคลียร์ตดหมา
เคลียร์แต่จืด เคลียร์แต่จืด
จานจืด จานจืด
ถึงว่ากูจะ
นั่นคือบักเงาะไข่ ถ้ามีบักเงาะเราก็เดินไป
เพิ่ม
เหือมอยู่ ต้องลองเลยต้องลอง เงาะไข่กันว่ามีมดแดงด้วยคุณนะ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ จากอันนี้นะ เขาก็ย่างตามกันมานะครับ กับชีดมอนนะครับ ต้นมะเงาะ บรรยากาศไร่นานะครับ ตรงเฮ็ดนาแล้ว ไผเขา ครับประมาณนี้นะครับ กำลังตอกห่านแล้ว
บ้าบ้าดูถูกซะแล้วบังไฟหลานเลย
ดูถูกไฟล้านเท่าไหร่ครับ ติดตรงนี้
ก็ประมาณนี้นะครับคันมีเสียงผู้ใหญ่ก็ขออภัยนำ กำลังตอกห่านแล้ว
มันใจ
อย่าผ่าเด้อใส่มาเดี๋ยวมาสำรอง
เขากำลังติดตั้งบั้งไฟกันอยู่ครับ
เอาเลย
อันตรายมากบั้งนี่
ก็ไฟเลยแหละ
ก็มัน
เอาเอาเลย
กับสร้างอยู่ ช่างจวน บั้งไฟซิ่งมาซั่น
ได้แล้วได้ตั้งได้ที่แล้ว
ขึ้นสูงๆลงช้าๆฝนตกแห้งๆเด้อเมื่อคืน
โอ้หาง สั่น
ประมาณนี้ครับ สุดยอดสุดยอดอย่าบอกไป
ตั้งเพียเดียวแนวลวด เดี๋ยวแล่นด้วยนะ
เตรียมแล่นรวด
เรียนรู้เด้อ
แฟนคลับก็มากมากมายอย่าอย่างครับนั่งอยู่ทางผู้นำคนหนึ่งนะครับ อาจจะบ่เห็นนั่งอยู่กมอยู่นั่น
คือว่าฉลอง
เป็นคดีไปครับแตกกัน
ก็จะฉลอง Subscribe 100คนพอดีนะครับ ตอนนี้ก็การเลียนไปว่าง90กว่าแล้วคนติดตามครับ ขออีก คนละ20ไลค์ครับ20คนติดตาม ยังได้หลายยังดีครับ กับประมาณนี้ครับ ขออยู่ห่างๆนะครับ ขออยู่ห่าง เฮาจะถอยไปอยู่ห่างนะครับ เฮาก็ยับออกมาแล้วเนาะครับ อยู่ข้างนอกหน่อย
ไฟดับ
แก๊สเบิดไว้
แก๊สหน่อย
ก็ไฟไหม้บ่
ตอนนี้กับไฟมีปัญหา ลองเอากับไฟใหม่นะ ช่างจอนกำลังจูดนะครับ กำลังลนเลย อ๋อ ยับออกไกลๆ นะครับ ทำเข้าไปใกล้ ว่าแล้ว กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้ อันตรายนะครับ ห้ามเข้าไปใกล้ มันร้ายแรงครับ บอกแล้วครับ บ่ธรรมดา โอ้ ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้
ไฟไปในล่างนะ
ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ที่ช่องช.บรีสบรรลัยยนต์นำนะครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
แห้งครับ แห้ง